เอาคิวรับข้าวต้มก่อนค่ะ หนาว
Och sen
เขาเอา ตังค์ไว้ไหนอะ
att det är ju att
ตังค์เป็น
vi
เราไปใส่ในนั่นก็ได้ค่ะในต้น
starta olika tempel
ฉันเอาไปว่า ไอ้
ใส่ในต้นก็เข้าวัดเหมือนเดิมนะเออได้อยู่ได้อยู่
som vi en dag som kommer.
ได้
ไม่เป็นไรหรอก
Så att
มันก็เป็นเงินกองเดียวละ
เออมันก็เอา ไป
tyvärr det blir ju så att
เข้าวัดเหมือนเดิมน่ะ
ไปที่เดียว
เออ
mitt i vintern.
โอ้ยเอาโหลดแม่ยายน้อยเดี๋ยวก็ไปขโมยอีกแม่ยายน้อยเข้ามา
Men har visat i alla fall att
หนาวมือ
อย่าพึ่ง
jättefin väder idag.
หนาวมือบ่ไหวแล้ว
ยังไม่ถึงคิวใจเย็นๆ
Soligt och fint väder, det är klarväder
ข้าวต้ม ค่ะ กินข้าวต้มร้อนๆก่อน
lite kall bara, men vi får röra på oss, dricka varm och äta varm.
เอาแล้วต้องรีบออก เอาแล้วต้องรีบออก ไม่ งั้นเสียเวลา
I den här tiden det är ju så att vi bjuder munkarna mat och så sen kommer munkarna sätta upp i salen och vi kommer sen äta tillsammans då, och
เขาเอาตรง ไหนคือ ไม่เห็นเอาออกกัน
alla mat som vi har med oss, även tempeln har också gjort det
คือยังยืนอยู่สอ
เขาเอาไป ให้พระ
med de
อ๋อ
personerna som fixar mat, både
อ๋
varm soppa och
อ
ยังไงพระท่าน
olika på ni
รับอาหารแล้วนู่นท่านตัก
kan
อาหารอยู่นู่นข้างหน้า
äta och tillsammans. Försöka hjälpa varandra och ta hand om varandra, så det är viktigt. Och det är som sagt att tempeln, det är inte bara färdigt nu. Det har vi liksom startat. Vi har fortfarande behöver lite stöd och hjälp om någon som har möjlighet att kunna bidra till tempeln. Det är jättegärna välkomna till våran förening.
มีก๋วยเตี๋ยวสดๆข้างสุดท้าย
Så prata med munken eller med vi som vi sitter som vi har också.
ผัดไทยกับทาง พุ่น ก๋วยเตี๋ยวเฮาทางพุ่นกับคิวเงาคือกันละต้องรอคิวคือกัน เอาได้แล้วเฮาบานนี้ได้แล้วเบิดแล้วบานนี้ ได้แล้วบานนี้
ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นนิมิตหมายอันดีเนาะที่เราได้วางศิลาฤกษ์กันนะคะแล้วก็มีคน
ของเฮาบ่เอาหลายเอาจักหน่อยๆกินหลายๆอย่างปนกัน
จะบอกว่า
ของหนูขอจานขอถ้วยน้อยๆนะคะบ่เอาหลาย
การนะคะเนาะ ไอ ทุกๆคนเลยอยาก
เออกินหลายมองกินหลายทาง
ทุกๆท่านที่สละเวลา
ของหนูหน่อยๆนะจ๊ะถ้วยหนึ่ง
โอกาสแล้วก็มาทนหนาวด้วยกัน เพื่อมาทำบุญด้วยกันวันนี้
อ่ะ ไปทางคุณเจ้าละค่ะจะได้
ก็คือ
จะรับไปทางคุณเออหมุนไปหมุนไป
เรามีโรงทานนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะเรา
อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีขนม
แถวหรืออะไร
ได้แล้วได้แล้วบัด
โอ้ยคุณได้อะไรก่อนหนู
หาขิงก่อนหาขิงก่อนเด้อ
ก็คือ ทุกๆครั้งเรามีงานเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ที่มาร่วมงาน
อ่ะเดี๋ยวไปปรุงไปปรุงไปปรุง
ฉะนั้นพวกเราเนี่ยคือหัวใจ หัวใจของวัดอะเราไม่ต้องถวายก็ได้ค่ะแต่ว่า
เดี๋ยว หาที่ปรุงก่อน
วัดคือศูนย์รวมจิตใจของทุกๆคนนะคะ
เดินอ้อมต้นไม้ไป อย่าเหียเด้ออย่าเหียเด้อ
คือวัดจะสร้างโดยขาดการศรัทธาและขาดผู้มีจิตศรัทธาไม่ได้
วนมาเจอกัน
ฉะนั้นในนามของวัดสันตินะคะคือวัดก็อยู่แถวๆนี้
กินโจ๊ก
ทีนี้เรื่องก็คือว่า
หนาว
ตอนนี้เรามีศาลาเรามีศิลาฤกษ์เนาะ แต่ว่าทางวัดก็ยังขาดปัจจัย ทางวัดก็ยังอยากจะได้เงินรายเดือนเหมือนที่เราเคยคุยกันบ่อยๆนะคะว่าทุกๆเดือนถ้ามีสมาชิกคือที่วัดมีเงินนะคะแต่ว่า
หนาวมาก
มันก็เหมือนที่นี่คือเราจะต้องหาหลักฐานเพื่อให้พวกเขาว่าเงินมาจากไหนแต่ละเดือนจะเข้าประมาณเท่าไหร่ นะคะอันนี้ก็
อร่อยอยู่นะ
ไม่ต้องตัดสินใจค่ะวันนี้แต่ว่าอยากให้ทุกคนเอาไปคิดดูเพราะว่าถ้าเราอยู่ที่นี่เราก็จะรู้ว่ากฎหมายของพวกเขาเป็นยังไงนะคะ
ขนาดปรุงแบบด่วนๆ ต้องกินยังห่อนๆ
แล้วก็วัด คือศูนย์รวมใจของพวกเรานะคะ
โจ๊ก
เบื่อเศร้าเหงาสงบเอะ มาบทพรามกันมาคุยกัน มาเจอกันที่วัดนะคะ วัดอาจจะ ไม่ได้ช่วยปัดเป่าอะไรทุกๆอย่างแต่วัดมันก็ทำให้เรารู้ว่า พวกเราสามารถอยู่ด้วยกันได้
เดี๋ยวอิ่มก่อน
ถ้าพวกเราคุยกันเห็นอกเห็นใจกัน
มีตำบักหุ่งด้วยนะ
และพวกเรามี
ขยับขยับให้
ค่ะตำ
จุดหมาย
ก่อนนะ
บักหุ่งค่ะตำบักหุ่ง
เดียวกันก็คือ
ทายยังคะ
ค่ะตำบักหุ่งค่ะ
เรามาวัด เรามาสละแรงกายเรามาสละกำลังทรัพย์
ทายอยู่นี่ก็สิได้กินเยอะละรอบสุดท้ายเด้อ
โดยที่เราไม่ต้องเดือดร้อนตัวเองและครอบครัว
ว้ายพามาฉันแล้วอยู่พี่
อืม
อยู่ที่นี่มันหนาวนะคะเนาะมันเบื่อ
พามาฉันแล้วอยู่
ฉะนั้น เราต้องมาวัดกันนิดหน่อย ค่ะ
นั่งเก้าอี้ตัวใดก็เย็นดากหมดอัน
แล้วทีนี้
นั่งใดก็เย็น
เราจะมีงานวันที่เท่าไหร่งานสงกรานต์เลย
ฉันเปลี่ยนเก้าอี้สามเทื่อ ว่าแม่นสีอุ่น
งานสงกรานต์วันที่
นั่งลงปุ๊บเย็นจอยๆเอาจอยก็จอยละยืนบ่ไหวละเมื่อยแล้ว
แล้ววันที่29นะคะไอ้สงกรานต์หลังสงกรานต์
บ่เห็น
29เมษาค่ะแล้วก็เราก็จะมีประเพณีเหมือนเดิมคือมีการแสดงมีขายอาหาร
สะท้อนแสง แม่ขวัญแม่ขวัญ แม่ขวัญรอตำมะฮง
มีการจัดงานออกบูธต่างๆนะคะ
ค่ะตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่ง
ก็คือ ค่ะเหมือนเซเว่นค่ะก็คือเชิญล่วงหน้าเลย2 เดือนคือวันนั้นเนี่ย
แซ่บ
พยายามว่างๆกันหน่อยนะคะ
เขาสิมีงานหยังอยู่
สงกรานต์
สร้างวัดบ่ไหม
ค่ะสั่งวัดต่อค่ะสงกรานต์
สงกรานต์
มีนาเมษาค่ะเมษาสงกรานต์
หนูมาทุกปี
มีนะ
สำหรับหนังสือนะครับหนังสือมงคลที่ระลึกนะครับ
เมษาก็อีก 2 เดือนเออใช่
หนูมาทุกปี
สมบัติพญานาคราชของท่านอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะฮะตอนนี้หนังสือมาแล้วครับอยู่ใน
เล่มเท่าไหร่
DSL ยังออกมาไม่ได้
ไม่รู้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจสั่งจองไว้นะครับวันจันทร์ได้ของแน่นอนสั่งจองกับคุณน้ำตาลนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยรู้จักคุณน้ำตาลแล้วนะครับไปติดต่อคุณน้ำตาลแล้วก็คุณนานะครับ
หนังสืออาจารย์ลักษณ์ เขาไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่เนาะ
เล่มละเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวถามให้
เออน่าจะประกาศ
รู้สึกจะ 999เนี่ย
หนูไม่อยากได้ลำโพงหนูอยากได้ของที่ระลึก
ทั้งกินทั้งไห้ ของที่ระลึกคืออะไรโอ้พญานาคราชเหรอ
มีพญานาคแล้วก็มีไอ้นี่เห็นเขาบอกมีอยู่
อยากได้มีไหม เขาให้จองตรงไหน
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวค่อยหา
Jag skulle vilja säga på svenska bara att jag tackar så mycket att ni tar er tid,
อยากได้ อยู่ ลองถามป้าขำดูนะ
era
เผื่อแกรู้
pengar och skjutsar era fru eller era barn hit
พญานาค กับ ราหู
till Wat Santi Nirat.
อยากได้อยู่ของอาจารย์ลักษณ์
Och
เขาบอกว่าพญานาคกับราหู
jättesnäll av er att ni bidrar till den. Samtidigt att vi har en bra dag idag. Jag skulle vilja säga bara att vi har
คนหลายมากพี่น้อง รอเอาอาหารกัน
mat
กับ เขาเพียบแต่ว่า
som är varm soppa,ก๋วยเตี๋ยว om ni känner till. Så ni kan vara med och
รอก่อน ตอนนี้เขากินเริ่มต้นด้วยโจ๊กเดี๋ยวเขาจะ ไปเอาผัดไทยมา
det finns kaffe eller te på första bordet.
กิน
พระเพิ่นตัก
Om ni frågar dem att de kan visa vad kan ni fika eller äta.
พระเพิ่นตักบาตรอยู่ มันสั่นได้แล้ว
Men andra borden så munkarna börjar nu.
แต่ว่ากับเขาเขาจะเอาเขา ไปข้างในแล้ว
Så vi kan äta dem lite senare efter
แต่ว่าพระเพิ่นมาตัก อยู่แต่ว่าอันที่เขาแต่งเป็นผ้าเขาแต่งเข้าไปข้างในแล้ว
alla munkarna har plockat färdigt. Men första bordet så vi har kaffe, vi har te och vi har varm soppa. Så bara varsågod att ta emot bara. Och jag önskar er ha en trevlig dag.
หนาวหนาวพี่น้อง
Men våran ceremoni är inte färdig än. Om ni kan bara vänta och vi kan ha trevlig tid tillsammans till eftermiddag.
แค่นี้ก่อนพี่น้องเย็น มือคัก มือจะแข็งแล้ว ค่ะ
Därför att ni känner till thailändare, vi har inte exakt tid än.
เดี๋ยวเขายังมา เจอในรอบหน้านะคะ รอบนี้ข้าวต้มผ่านไปแล้วนะ คะรักนะ
Så tack
จุ๊บๆ
ska ni ha.